เอาละครับมีอีกไหมครับ เชิญครับแม่อยู่ข้างหน้านี่เอง
ค่ะคำว่าเพศนั้นถ้าจะกล่าวจริงๆหมายถึงการมีเซ็กส์อย่างเดียวหรือไม่
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งตอบพอต่อไปตัวเองคิดถึงว่าอะไรมั่ง
พูดถึงเพศเลยคะก็จะคิดถึงผู้หญิงผู้ชายความรักแล้วก็ครอบครัวค่ะ
เดี๋ยวครับนี่เป็นคำตอบที่ดีมากครับน้องๆต้องฟังครับความจริงแล้วคำว่าเซ็กส์เนี่ยนะครับทำให้คนมีเกิดความเข้าใจผิดกันมากมายมหาศาลถ้าเกิดใครเดินทางไปต่างประเทศนะครับจะเห็นว่าเขาให้ กรอกครับในข้อความเขาจะเขียนคำว่าเซ็กส์ไว้แล้วก็จุดๆๆๆครับเคยมีครั้งหนึ่งมีคนเดินทางเข้าประเทศ ทางตะวันตกสักประเทศหนึ่งนะครับเขามีคำนี้แกก็เขียนว่านานๆครั้งเพราะไม่ค่อยมีเวลา ความจริงเขาอยากจะให้ตอบว่าเป็นเพศชายหรือเพศหญิงเข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นคำว่าเซ็กส์โดยตรงแล้วเนี่ยแปลว่าเพศและเพศนั้นก็อย่างที่ถามนี่แหละก็คือเพศชายหรือเพศหญิงส่วนความรักกามารมณ์เนี่ยเป็นของแถมเพราะแต่ก่อนเวลาเราบอกเราจะสอนเรื่องเพศศึกษาเนี่ยคนมักจะนึกว่าเราไปสอนเรื่องเพศสัมพันธ์แท้ที่จริงแล้วเราสอนความเป็นผู้ชายเราสอนความเป็นผู้หญิงความรักระหว่างชายหญิงการมีครอบครัวซะมากกว่าเพราะฉะนั้นถ้าจะเข้าใจก็จะได้เข้าใจว่าความจริงแล้วเรื่องเพศเนี่ยมันไม่ใช่คำผิดปกติหรือคำไม่สุภาพเลยทุกคนก็มีเพศทั้งนั้นน่ะเนี่ยมีใครไม่มีเซ็กกันบ้าง ก็เป็นเพศชายเพศหญิงแต่คำว่าเพศสัมพันธ์นั้นมันเป็นอีกคำหนึ่งแต่คนมักจะเอาคำว่าเพศสัมพันธ์เนี่ยสั้นๆมาเรียกว่าเซ็กก็เลยทำให้คำที่แท้จริงเบี่ยงเบนไปมีอีกถามไหมครับ
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้วนะครับเข้าใจเลยนะครับโอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับน้องๆนะครับและคุณผู้ชมทางบ้านจะเห็นว่าเรายังมีอีกหลายเรื่องครับมีอีกมากมายมหาศาลที่เราจะต้องพูดคุยกันเพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับสิ่งที่เราเรียกกันว่าเพศศึกษาหรือศึกษาถึงความเป็นชายความเป็นหญิงหรือว่าทำไมเราจึงรักเพศเดียวกันยังมีอีกเยอะมากครับ